ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยมีปัญหาเรื่องกล้วยไม้เป็น เชื้อราไหมคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม กล้วยไม้แม่ปานเป็นเชื้อราค่ะ ใบด่างๆเห็นไหมคะคุณผู้ชม เชื้อราทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าเราไม่ รีบกำจัดนะเดี๋ยวเขาจะลามนะคะ เราต้องใช้ ปูนแดงมา ป้ายเขานะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ดำๆเนี่ยค่ะของแม่ปานเป็นดำๆเลยนะคะ ไม่เหลืองเลยนะคะเป็นดำเลยค่ะ ใบเขาก็ด่างๆนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาจะลามไปทุกต้นเลยนะคะถ้าเราไม่รีบ ทำรีบกำจัด เดี๋ยวกล้วยไม้เราไม่สวยนะคะเห็นไหมคะ กำลังออกดอกสวยงามมากเลยค่ะ สวยไหมคะกล้วยไม้แม่ปานคุณผู้ชม ออกดอกเรื่อยๆค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม สีแดงนะคะเนี่ย อันนี้ก็สีชมพูกำลังออกดอก ใกล้จะบานเต็มที่แล้วค่ะเห็นไหมคะ อันนี้กล้วยไม้ป่านะคะ ใบเขาเขียวมากเลยค่ะ ใบเขาจะไม่ค่อยเป็นเชื้อราหรอกนะคะ ไม่มีจุดเลยค่ะ งามมากเลยค่ะเวลาเขาออกดอกสีเหลือง เห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปทำ เดี๋ยวเราเอาปูนแดงมาทานะคะ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมกำลังงามเลยค่ะกล้วยไม้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะวัสดุอุปกรณ์ก็มีนี่ค่ะ ปูนแดงนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำก็ประมาณ ลิตรหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่ปานจะเอาใส่ ใช้ไปรดกับ กล้วยไม้ของเรานะคะ แล้วก็ทำไม่ยากหรอกนะคะก็ใส่ปูนแดงประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ละลายกับน้ำนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปเลย แล้วนี่ที่แม่ปานทำเสร็จไว้แล้วนะคะ เป็นอยู่แต่เขานอนก้นแล้วเป็นน้ำใสๆอยู่ข้างบน เนื้อปูนอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ แล้วเราก็ขยี้เลยค่ะ ขยี้ขยี้ให้เขาตกตะกอนนะคะ ตกตะกอนก่อนแล้วเราค่อยเทใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะเอานำไปลดเลยนะคะแม่ปานจะไม่ใช้ผสมกับน้ำนะคะ จะเอาไปฉีดแบบเพียวๆเลยนะคะใส่ฟอกกี้ นี่ค่ะ ขยี้ขยี้ให้เขาละลายก่อนนะคะ ปูนแดงก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ ปูนแดงนี่เขาก็ทำมาจาก เปลือกหอยเผานะคะ บางอันก็สีไม่แดงบางอันก็สีส้มนะคะเป็นเพราะว่าเขาใส่ ขมิ้น น้อย ก็ใช้ได้หมดทั้งสองอย่างเลยนะคะ เขาก็ทำให้แก้โรคใบเหลืองนะคะ เชื้อรา ทางใบทางดินด้วยนะคะ ปูนแดงนี้ก็ประโยชน์มากเยอะเลยค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวแม่ปานจะมาใส่ฟอกกี้เลยนะคะ จะเอาขวดนี้นะคะใส่ ก็ประมาณ แต่แม่ปานไม่ใส่หมดหรอกนะคะจะใส่ประมาณนี้ เปิดเลย เดี๋ยวแม่ปานก็จะค่อยๆเทนะคะ เอาไปลดฉีดพ่นแบบเพียวๆเลยนะคะ ไม่ผสมน้ำค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะเอาแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็ฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นเลย เขาจะไม่ได้ใบเหลืองนะคะเป็นเชื้อรา พ่นเลย ต้นนี้ด้วยค่ะ การแก้เชื้อรานะคะ ไม่ให้เขาใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็ฉีดเลย แดดกำลังส่องนะคะตอนเย็น ฉีดเลยกำลังแทงยอดแตกหน่อเต็มเลยค่ะ ทั้งออกดอกด้วยนะคะ ฉีดเลย คุณผู้ชมทำไว้เลยนะคะถ้าของใครเป็นแบบเหมือนของแม่ปานนะคะกล้วยไม้ ให้ทำเหมือนแม่ปานนี้นะคะเขาจะไม่ได้รามค่ะ ทาไว้เขาจะไม่ได้ไปไหนเขาจะอยู่ที่เดียวนะคะไม่ลาม ไปใบอื่น ทำเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ